สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจันทาบุตรพืชนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนอยากรู้ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร ถ้านักเรียนอยากรู้ตามคุณครูจันไปเลยนะคะ นักเรียนคะ ดูภาพช่วยกันตอบคำถามนะคะ เมื่อเราดูปฏิทิน จะพบว่าในปฏิทินมีการนับเวลาเป็นสองแบบ ได้แก่ การนับเวลาตามระบบสุริยคติ และการนับเวลาตามแบบจันทรคตินะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่อง วัน เดือน ปี ตามระบบสุริยคติที่ปรากฏในปฏิทิน สุริยะคือดวงอาทิตย์ คติคือวิธี สุริยคติคือวิธีนับช่วงเวลา โดยใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ นักเรียนคะ เรามาดูนะคะ การนับเวลาตามระบบสุริยคติ เป็นการนับเวลาแบบสากล โดยยึดการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เท่ากับหนึ่งปี คือ สามร้อยหกสิบห้า หรือ สามร้อยหกสิบหก วัน วันหมายถึงช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งกลางวันและกลางคืน มีทั้งหมด เจ็ด วัน เป็นหนึ่งสัปดาห์ หนึ่ง วันอาทิตย์ อ่านว่าวันอาทิตย์ สีประจำวันคือสีแดง สอง วันจันทร์ อ่านว่าวันจันทร์ สีประจำวันคือสีเหลือง สาม วันอังคาร อ่านว่าวันอังคาร สีประจำวันคือสีชมพู สี่ วันพุธ อ่านว่าวันพุธ สีประจำวันคือสีเขียว ห้า วันพฤหัสบดี อ่านว่าวันพฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี สีประจำวันคือสีแสด หก วันศุกร์ อ่านว่าวันศุกร์ สีประจำวันคือสีฟ้า เจ็ด วันเสาร์ อ่านว่าวันเสาร์ สีประจำวันคือสีม่วง เรามาดูเดือนตามแบบสุริยคติมีสิบสองเดือน หนึ่ง เดือนมกราคม อ่านว่าเดือนมกราคม สอง เดือนกุมภาพันธ์ อ่านว่าเดือนกุมภาพันธ์ สาม เดือนมีนาคม อ่านว่าเดือนมีนาคม สี่ เดือนเมษายน อ่านว่าเดือนเมษายน ห้า เดือนพฤษภาคม อ่านว่าเดือนพฤษภาคม หก เดือนมิถุนายน อ่านว่าเดือนมิถุนายน เจ็ด เดือนกรกฎาคม อ่านว่าเดือนกรกฎาคม แปด เดือนสิงหาคม อ่านว่าเดือนสิงหาคม เก้า เดือนกันยายน อ่านว่าเดือนกันยายน สิบ เดือนตุลาคม อ่านว่าเดือนตุลาคม สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน อ่านว่าเดือนพฤศจิกายน สิบสอง เดือนธันวาคม อ่านว่าเดือนธันวาคม นักเรียนคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม มี สามสิบเอ็ด วัน มีเจ็ดเดือนด้วยกันนะคะ คือ เดือนมกราคม เดือนมีนาคม เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนตุลาคม เดือนธันวาคม นักเรียนสังเกตนะคะ คำที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม ในตัวหนังสือสีฟ้านะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน มี สามสิบ วัน มี สี่ เดือนด้วยกันนะคะ คือ เดือนเมษายน เดือนมิถุนายน เดือนกันยายน เดือนพฤศจิกายน นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่ายน ลงท้าย เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าพัน มี ยี่สิบแปด วัน หรือ ยี่สิบเก้า วัน มีหนึ่งเดือน คือ เดือนกุมภาพันธ์ สังเกตคำว่าพันนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ในปีที่เดือนกุมภาพันธ์ มี ยี่สิบเก้า วัน หรือปีนั้นมี สามร้อยหกสิบหก วัน เรียกว่าปีอธิกสุรทิน ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปี สังเกตในปฏิทินนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า วันสุดท้ายการเรียกวันเดือนปีแบบสุริยคติ ตัวอย่างเช่น อ่านว่า วันพุธที่สอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่านว่า วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนคะ หลังจากเรียนจบแล้ว เรามาช่วยกันตอบคำถามนะคะ เติมสมองประลองปัญญากันนะคะ ข้อหนึ่ง วันเริ่มต้นของสัปดาห์ คือวันอะไรคะ ได้ได้ยังคะ ได้แล้ว ตอบเลยค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสอง วันสุดท้ายของสัปดาห์ คือวันอะไรคะ ได้ไหมคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ วันเสาร์ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสาม วันที่อยู่ก่อนวันพุธ คือวันอะไรคะ อยู่ก่อนวันพุธนะคะนักเรียน ได้หรือยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ วันอังคารค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสี่ วันที่อยู่หลังวันศุกร์ คือวันอะไรคะ หลังวันศุกร์เป็นวันที่นักเรียนหยุดเรียนนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ ได้แล้วยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ วันเสาร์ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อห้า วันใดที่เราหยุดเรียน วันหยุดของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนไม่ต้องไป นักเรียนต้องอยู่บ้านนะคะ คือวันอะไรคะ ได้แล้วยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันอื่นๆ ที่เป็นวันหยุดราชการค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อหก ในหนึ่งปีมีกี่เดือน หนึ่งปีมีกี่เดือนคะ ช่วยกันตอบค่ะ ได้หรือยังคะ ตอบเลยค่ะ สิบสองเดือนค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ข้อเจ็ด เดือนแรกของปี คือเดือนอะไร ได้แล้วยังคะ ช่วยกันค่ะ ได้แล้วยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ เดือนมกราคมค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อแปด เดือนสุดท้ายของปี คือเดือนอะไรคะ ก่อนเดือนวันขึ้นปีใหม่นะคะ คือเดือนอะไร ได้และตอบเลยค่ะ เดือนธันวาคมค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อเก้า เดือนใดบ้างมีสามสิบวัน สังเกตนะคะนักเรียน สามสิบวัน จะต้องเป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าอะไรคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ตอบเลยค่ะ เดือนเมษายน เดือนมิถุนายน เดือนกันยายน เดือนพฤศจิกายนค่ะ สังเกตนะคะ คำว่ายนนะคะ เก่งมากค่ะ สิบ เดือนใดบ้างมีสามสิบเอ็ดวัน เดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันจะมีอยู่เจ็ดเดือนนะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว มีเดือนอะไรบ้างคะ คิดออกหรือยังคะ คิดได้แล้วตอบเลยค่ะ เดือนมกราคม เดือนมีนาคม เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนตุลาคม เดือนธันวาคม เห็นไหมคะนักเรียน ลงท้ายด้วยคำว่าคม จะมีสามสิบเอ็ดวัน เก่งมากค่ะ ข้อสิบเอ็ด เดือนใดบ้างที่มีจำนวนวันน้อยกว่าสามสิบวัน น้อยกว่าสามสิบวันนะคะนักเรียน มีอยู่แค่หนึ่งเดือนนะคะ เดือนอะไรคะ ได้แล้วยังคะ ตอบเลยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสิบสอง ในหนึ่งปีมีกี่วัน นักเรียนคะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะคะ สิบสองเดือนมีกี่วันคะ ได้แล้วยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ สามร้อยหกสิบห้า หรือ สามร้อยหกสิบหก วันค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสิบสาม ปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน เราเรียกว่าปีอะไรคะ สี่ปีจะมีอยู่หนึ่งครั้งนะคะนักเรียน ได้แล้วยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ ปีอธิกะสุรทินค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ข้อสิบสี่ การบอกวันตามแบบสุริยคติ มีทั้งหมดกี่วัน หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะนักเรียน ได้ไหมคะ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ กี่วันคะ ได้และตอบเลยค่ะ เจ็ดวันค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสิบห้า เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันคะ ลงท้ายด้วยคมนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดเดือน ได้แก่เดือนอะไรบ้าง และกี่วัน ได้แล้วใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ดวันค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ หลังจากเรียนจบแล้ว เรามาสรุปเนื้อหาด้วยกันนะคะ เรื่องวัน เดือน ปี ตามระบบสุริยคติที่ปรากฏในปฏิทินนะคะ การนับวัน เดือน ปี ตามระบบสุริยคติ เป็นการนับวัน เดือน ปี และปีแบบสากล โดยถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลัก คิดจากการโคจรของโลก รอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ซึ่งในหนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบหก วัน ถ้าปีใดเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วัน ในปีนั้นจะมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าปีใดเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วัน ในปีนั้นจะมี สามร้อยหกสิบหก วัน ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปี นักเรียนคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องปริ้นใบงานออกมาก็ได้นะคะ จะทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดก็ได้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ